เรานัดกัน
พัน
เจอกัน
นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอยัง พร้อมแล้วค่ะ 1 2 3 พยัญชนะไทย44 ตัวกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอระฆังยอผู้หญิงยอชาดาตอปตาทอฐานทอนางมนโททอพุทเท่านอเนนยอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอทุงนอหนู ผู้ใหญ่พระใหม่พร้อม1 2 3ผู้ใหญ่หาใหม่ให้สะพายใช้ของคอ ใส่ใจเอาใส่ห่อไม่หลงไหลใครขอดู จะใครลงเรือใบดูน้ำสายและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้ไม่ใช่ลูกใต้ต่างเตียง
จุดยอดมุมคือจุดอะไรคะ
คือยอค่ะ
อายอค่ะ แขนของมุมอันแรกคือ
คือยอ ต้นยอไปหามอ
ค่ะยอ
ยอ ไปหามอ
ตรงนี้ข้างบนต้องใส่สัญลักษณ์อะไรคะ
ต้องมี
รัง รังสีรังสีนี่ลูกศรอยู่ทางไหน
ตรงนี้
จตุรงค์มา เดี๋ยวจตุรงค์มาเขียนเองนะคะ มุมจตุรงค์เขียนชื่อมุมมุมอะไร เขียนเอง มุมอะไรคะนี่ข้อนี้ข้อ2นี่มุมอะไร เขียนเลย เพื่อนๆว่าถูกไหมคะ
ถู
ปรบมือให้หน่อยค่ะ
ก
เวลาเราอ่านมุมเราต้องอ่านจากแขนมาก่อนใช่ไหมคะมาจุดยอดแล้วก็มาแขนอีกข้างหนึ่งก็เป็นมุมก ข ค
พร้อมกับท่าประกอบ นะคะ เอามือทำไมมือพร้อม มือพร้อม เริ่ม1 2 3
นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ
ปรบมือให้ตัวเอง
แมวเหมียวเขี้ยวริมฟัน แมวเอ๋ยแมวแมวรูปร่างปรับเร็วเป็นหนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เขาแข้งเขาขาหน้าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าโตตั้ง คำคำน้ำนั่งระวังงู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่าไว้ใส่ใจเอ่ย